คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการอัปเดตข้อมูลจำนวนมาก ๆ ในคราวเดียว ข้อมูลของเราอยู่ที่ชีต1นะครับ เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปอัปเดตลงไปในชีต Database ซึ่งข้อมูลเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับ เราจะนำค่าใหม่มาอัปเดตตามชีต1ซึ่งเราจะทำงานนี้ด้วย VBA นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ กดแป้น Alternate F11 เพื่อที่จะเปิดหน้าต่าง VBA จากนั้นเข้าเมนู Insert และก็เลือก Module ครับ เราจะให้ Procedure ของเรามีชื่อว่า Update Data นะครับ Sub Update Data ตัวแปรของเราจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็คือข้อมูลต้นทาง ข้อมูลปลายทาง ตัวแปร d ซึ่งจะเป็น scripting dictionary นะครับ แล้วก็ตัวแปร t ซึ่งเป็น variant ที่จะเก็บค่าข้อมูลต้นทางนะครับ dim rt as range อันนี้เป็นข้อมูลปลายทางก่อนนะครับ rs as range อันนี้เป็นข้อมูลต้นทางครับ dim d as object ก็จะเป็นตัวแปร d นะครับ ซึ่งจะเก็บค่าข้อมูลต้นทางเป็น scripting dictionary นะครับ t as variant เรามากำหนดค่าให้กับตัวแปร d กันก่อนนะครับ ให้เป็น scripting dictionary set d เท่ากับ create object ครับ scripting จุด dictionary จากนั้นเราก็จะลูปเข้าไปในชีตที่1นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลต้นทาง โดยลูปเข้าไปในแต่ละเซลล์ในคอลัมน์ B นะครับ with sheet sheet 1 end with for each r s in จุด range b 2จุด range b and จุด row จุด rows จุดเข้าจุด end xl up next rs หลังจากที่ลูปเข้าไปในแต่ละเซลล์แล้วนะครับ เราจะนำค่านั้นเข้าไปไว้ในตัวแปร d นะครับ d จุด add key เท่ากับ rs จุด value item เท่ากับ rs จุด offset 0 1 จุด value เชื่อมด้วยเครื่องหมายไปครับ แล้วก็เชื่อมด้วย underscore นะครับ เพื่อที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ แท็บไป 1 ครั้งนะครับ rs จุด offset 0 2 จุด value อันนี้ก็เป็นการเก็บค่าในชีต1เข้าไปในตัวแปร d ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะไป loop ที่ข้อมูลปลายทางในชีต Database นะครับ โดยเราก็จะ loop ในคอลัมน์ B ของชีต Database เช่นเดียวกันนะครับ with sheet database นะครับ end with for each rt in จุด range b 2จุด range b and จุด rows จุด count จุด n xl up next rt เมื่อ loop เข้าไปในแต่ละเซลล์ของข้อมูลปลายทางแล้วนะครับ เราก็จะเช็คว่าข้อมูลนั้นมีอยู่ในตัวแปร d หรือไม่นะครับ ถ้ามีนะครับเราก็จะดำเนินการต่อไปครับ if d จุด exist rt จุด value then end if ถ้ามีนะครับ เราก็จะให้ตัวแปร t เป็นนะครับ ค่าที่ได้จากการแบ่งตัวแปร d ด้วยเครื่องหมายไปนะครับ t เท่ากับ split d จุด item เป็นการแบ่ง item rt จุด value ก็คือเป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปร t ด้วยการนำ item ของตัวแปร d นั้นมาแบ่งด้วยเครื่องหมายไปซึ่งเราก็จะได้ 2 element นะครับ ใน 2 element นี้เราก็จะใช้วางในข้อมูลปลายทาง นั่นก็คือ rt จุด offset 01 จุด value เท่ากับ t clng ก่อนนะครับ t 0 clng ก็คือเป็นการเปลี่ยนค่าให้เป็น long นะครับ rt จุด offset 0 2 จุด value มีค่าเท่ากับ clng t 1 อันนี้ก็คือกำหนดค่าให้กับข้อมูลปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาบอก user ว่าเรารันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว msgbox finish ครับ VB information VB information นะครับ VB เรามาลองรันโค้ดกันดูนะครับว่าจะได้ผลตามที่เราต้องการหรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะรันโค้ดให้เราลองเก็บค่าในคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ D ของชีต Database เอาไว้ที่คอลัมน์ F เป็นต้นไปซะก่อน เพื่อที่จะใช้เปรียบเทียบว่าหลังจากที่เรารันโค้ดแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิม จากนั้นมาลองรันโค้ดกันดูนะครับ กดแป้น Alternate F11 เพื่อจะกลับไปยังหน้าต่าง VBA แล้วคลิกปุ่ม Run หรือกดแป้น F5 นะครับ คีย์ผิดคีย์ใหม่นะครับ คีย์เท่ากับนะครับ เท่ากับ rs จุด value นะครับ ลองรันอีกครั้งหนึ่งครับ ปรากฏว่าข้อมูลมีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าข้อมูลมีการอัปเดตไปยังข้อมูลต้นทางจริงหรือไม่นะครับ Product 2 นั้นข้อมูลต้นทางคือ 8 และก็ 110 นะครับ โอเค เป็นการอัปเดตข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ Product 9 ก็คือจะต้องอัปเดตด้วย 9 และก็ 30 ครับ 9 และ 30 ข้อมูลเดิมเป็น 1 และ 101 นะครับ ก็แสดงว่าโค้ดของเราทำงานถูกต้อง คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ